ปลูกโกโก้ กับปัญหาโลกแตก สวัสดีครับเพื่อนๆ การทำโกโก้ของผมเนี่ยนะครับ มันก็เดินทางเข้ามาสู่ ปีที่ 5 แล้วนะ ก็ยังมี ปัญหาโลกแตกเกี่ยวกับโกโก้เนี่ยนะครับ ถามบ่อย ถามซ้ำ ถามทุกคน ผมก็เลยต้องทำคลิปนี้มาให้นะครับ เพื่อจะได้ ไม่ต้องถามบ่อยนะครับ แล้วก็จะใช้เป็นคลิป ตอบปัญหา ที่เจอประจำนะครับ ถ้าเจอปัญหาแบบนี้เนี่ย ผมจะแนะนำให้มาดูคลิปนี้นะ ปลูกโกโก้กับปัญหาโลกแตกนะครับ มีปัญหาอะไรบ้างนะครับ ปัญหา โลกแตกนะครับ อย่างแรกก็คือ โกโก้นะครับ เป็นพืช ทางรุ่งหรือทางร่วงนะครับ ตอบตรงนี้เลย ผมก็ไม่ทราบ และไม่สามารถไปชี้ชะตาให้พืชโกโก้เป็นพืชทางรุ่ง ได้ 100% แล้วก็ไม่สามารถไป ตบปากละคำ ว่าพืชโกโก้เป็นพืช ที่มันจะมีโอกาสร่วงได้เหมือนกันนะครับ วันนี้ต้องเข้าใจก่อนว่าถ้าเราปลูกและแปรรูปเป็น และมี ผู้บริโภคอยู่ในมือ โกโก้คือทางรุ่ง เพราะว่าผมปลูกโกโก้มาทำธุรกิจนี้มาเข้าปีที่ 5 นะครับ ทำตั้งแต่ปี 2018 นะครับ 19 18 19 20 21 นะครับ ก็อันนี้ก็คือประมาณ 4 ปีนะครับ ที่อยู่ใน วงการโกโก้คลุกคลีกับโกโก้ แต่ว่าก่อนนั้นที่เราเจอในสวนอยู่ในจังหวัดชุมพรเราก็ไม่ได้สนใจนะครับ อันนั้นก็คือเพิ่งจะมา เป็นจริงเป็นจังเนี่ยครับ ประมาณ 4-5 ปีนี้เอง นะครับ สำหรับผมโดยส่วนตัวถ้าถามผมซึ่งผมปลูกโกโก้ ผมก็บอกโดยความจริงว่าโกโก้สำหรับผมมันดีมากนะ แต่สำหรับคนอื่นผมก็ไม่รู้และผมก็จะไม่ไปฟันธงว่าปลูกโกโก้แล้วรวย ปลูกโกโก้แล้วดี ปลูกโกโก้แล้วจะพาชีวิตของท่านที่ปลูกดีขึ้น มันเป็นความสามารถส่วนบุคคล ไม่ใช่ว่าปลูกโกโก้แล้วชีวิตจะดีแบบผมทุกคนมันเป็นไปไม่ได้นะครับ อยู่ที่ท่านไปปฏิบัติกับพืชตัวนี้อย่างไงนะครับ ผมปลูกแบบอินทรีย์ฉะนั้นแล้วเนี่ยต้นทุนผมถูกนะครับ แล้วก็ผมแปรรูปเป็น และผมก็มีลูกค้าในมือ ฉะนั้นแล้วเนี่ยปลูกเท่าไหร่ผมก็สามารถขายได้ เพราะผมสร้างตลาดก่อนปลูก แต่เกษตรกรหลายคนเห็นคนอื่นเขาทำก็อยากทำด้วย นั่นเป็นวิธีที่ผิดนะครับ คือคุณต้องลองศึกษาก่อน นะครับ ก็เอาคลิปนี้ไปตัดสินใจนะ รุ่งหรือร่วงผมตอบไม่ได้ มันเป็นความรู้ความสามารถ แต่ละบุคคลนะครับ คุณจะมาฟันธงเป๊ะ นักวิชาการจะมาพูดโป๊ะ จะทำตามด็อกเตอร์ปั๊บแล้วรวย เป็นไปไม่ได้หรอกครับ ถ้ารวยด็อกเตอร์เขาไม่มาเพาะต้นพันธุ์ขายชาวบ้านหรอกนะไอคนขายต้นพันธุ์รวยแต่ไอคนปลูกก็ไม่รู้ไงเพราะอีก3ปีก็ต้องมาวัดกันที่เวลาแล้วปลูกครบ3ปีจะมีลูกไหมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคือควบคุมอะไรธรรมชาติเนี่ย มนุษย์ไม่ควรจะเก่งกว่าธรรมชาติหรอกครับแล้วไม่มีทางเก่งกว่าด้วยนะครับเราสู้อะไรก็ไม่ได้นะครับวันนี้แค่ ไวรัส ที่ถูกมนุษย์คิดค้นขึ้นมาผสมสายพันธุ์นะครับ เรายังจัดการมันไม่ได้เลยนะครับแล้ว นับภาษาอะไรเราจะมาจัดการระบบห่วงโซ่ของโกโก้ให้ติดลูกดกให้ต้นเตี้ยให้ต้นมันไม่สูงต้นเตี้ยและมีลูกตลอดทั้งปี อัจฉริยะมากครับ คุณไม่มีทางสู้ธรรมชาติได้หรอกนะครับนักวิชาการที่ออกมาทำสื่อให้ชาวบ้านแบบ ดีใจนะมาขายฝันนักวิชาการขายฝันนะครับแล้ววันนี้ก็มัน5ปีแล้วครับมันยังทำอย่างที่มันพูดไม่ได้เลยคือโกโก้ไม่ออกลูกทั้งปีนะต้องเข้าใจก่อนว่า เขามีโอกาสติดลูกนะครับได้ตลอดประมาณ 6-8 เดือนนะครับแต่เขาก็ต้องพักต้นพักดอกเหมือนเดือนเนี้ยเดือนมิถุนาตอนนี้เริ่มติดดอกนะครับถ้าสังเกตเนี่ยติดตาดอกทุกตาดอกเลยออกมาเป็นตุ่มๆๆๆนะครับ คือมันเป็นช่วงที่เขาติดตาดอกนับจากตรงนี้ไป120วันนะครับนี่คือเดือนมิถุนากรกฎาสิงหาพอปลายสิงหาครบพอต้นกันยาปุ๊บก็จะมีลูกโกโก้เยอะอีกแต่ช่วง 3-4 เดือนเนี่ยมันไม่มีราคามันเลยสูงถ้าใครที่ใจร้อนรอไม่ได้ซื้อช่วงนี้ก็ซื้อราคาสูงไม่ต้องบ่นเพราะว่ามันหากันไม่ได้นะครับมันก็เลยต้องซื้อราคาสูงจากนั้นแล้วรุ่งหรือร่วง คิดเยอะๆอย่าปลูกตามใครนะครับเพราะว่าโกโก้ถ้ากระแสคืออาจจะ 1-5 เดือนเนี่ยเขาเรียกว่ากระแสแต่ถ้าทำมา 5-6 ปีแล้วเนี่ยผมถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ใช่กระแสแล้วกูทำทุกวันแล้วเป็นประจำแล้วนะครับผมก็เลยต้องมาทำ EP นี้ครับปลูกโกโก้ กับปัญหาโลกแตกนะเพิ่งจะหมดไป1ปัญหานะ เอามาดูปัญหาที่2ปลูกแบบไหนดีครับ ปลูกดินแบบนี้ได้ไหมปลูกดินแบบนั้นได้ไหมน้ำต้องพอไหมแสงต้องพอไหมอันนี้คือปลูกแบบไหนดีที่แบบไหนที่เหมาะกับโกโก้ ขออนุญาตนะครับเป็นคนไทยมีผืนแผ่นดินทุกคนนะครับตรงไหนที่มีผืนแผ่นดิน ปลูกได้หมดฟังชัดๆตรงไหนที่มีผืนแผ่นดินปลูกได้หมดอ้าว อาจารย์ป๊อปพูดแบบนี้มันก็ไม่ถูก มาดูแง่คิดกันนะครับคือวันนี้เนี่ยต้นไม้เนี่ยโดยธรรมชาติเขาต้องโตบนพื้นดิน พื้นดินที่เขาโตคือพื้นดินที่อุดมสมบูรณ์ดินที่รากต้นไม้ไม้ผลพืชผลธัญพืช เติบโตได้คือ1ต้องมีดินที่ร่วนซุยคือรากเนี่ยสามารถชอนชัยหาดินหากินได้นะครับพืชมันก็มีอยู่2ตัว3ตัวพืชที่หาน้ำเก่งมันก็จะอยู่ในทะเลทรายพืชที่หาน้ำไม่เก่งมันก็จะไปอยู่ในป่าร้อนชื้นที่อุดมสมบูรณ์ฉะนั้นแล้ววันนี้ถ้าเราเข้าใจเรื่องเกษตรง่ายนิดเดียว1คุณต้องรู้เรื่องดินก่อนนะครับดินคืออะไรนะครับดินคือแร่ธาตุและอินทรีย์วัตถุมารวมกันนะครับดินคือแร่ธาตุและอินทรีย์วัตถุมารวมกันมันเลยเกิดเป็นดินนะครับฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วไม่ต้องสอนไม่ต้องพูดมากคือดินเนี่ย ตรงไหนที่มีดินก็คือมีอินทรีย์วัตถุเยอะขี้วัวใบไม้แห้งนะครับแกลบฟางพวกเนี้ยเป็น ตัวที่จะไปเติมเต็มให้ดินมันมีแร่ธาตุนะครับแร่ธาตุในดินหินต่างๆเนี่ยนี่คือองค์ประกอบของดินเพราะนั้นแล้วถ้าเราทำองค์ประกอบของดินให้เหมาะสมกับต้นไม้อยู่ทะเลทรายก็ส่งผักไฮโดรโปนิกได้นะครับส่งผักส่งออกได้นะครับอยู่ทะเลทรายเห็นไหม นะถ้าดูตามข่าวดูทางโซเชียลเห็นทะเลทรายไหม นะ คนที่เก่งคนที่ฉลาดไปอยู่ ดูไบ เขาสามารถจัดงานพืชสวนโลกที่ดูไบทะเลทรายปลูกได้เห็นไหมครับแล้วจัดสวยนะเชิญสวนนงนุชไปจัดให้โอ้โหอลังการมากนะครับแต่ประเทศไทยประชากรส่วนใหญ่นะคือส่วนน้อยมี คือการทำโซเชียลเนี่ยก็ต้องระมัดระวังคำพูดนะผมก็จะพยายามระมัดระวังคำพูดเพื่อไม่ให้เกิดการกระทบเพื่อไม่ให้นักไอคนที่เกรียนคีย์บอร์ด ไร้สมองเอาเวลาว่างที่มีค่าเนี่ยนะมาคอย แย่ชาวบ้านไม่ทำมาหากินอันนั้นก็ถือว่าเป็นเวรเป็นกรรมของเขาไปผมไม่ถือสานะครับแต่วันนี้ผมออกมาทำคลิปเพื่อให้เข้าใจว่าเกษตรมันง่ายเกษตรมันทำได้ วันนี้ก็มาทำเรื่องง่ายๆที่ทำได้และเป็นพื้นฐานของประชากรไทยทุกคน ความสุขคือการมีกินมีใช้อยู่ในครอบครัวนะครับโควิดครั้งที่1เตือนครั้งที่2นี่เริ่มระบมครับทั้งที่3นี่รั่วกันเป็นแถวฆ่าตัวตายก็มีนะเมื่อวานก็จังในจังหวัดผมก็น่าเสียดายนะครับกินเหล้าเมาแล้วก็กระโดดน้ำจมเดียวนั่นนะตายแล้วข้างหลังถามว่าทุนตายไปแล้วเนี่ยภาระหนี้สินก็ยังไม่หายธกส.ยังยึดที่เหมือนเดิม นะครับเกษตรกรตายแล้วยังยึดที่เหมือนเดิมฉะนั้นแล้วเนี่ยเราต้องรู้เท่าทันธนาคารต้องรู้เท่าทันเงินนะหลายคนไม่รู้เท่าทันและก็ไปเก็บในสิ่งที่ไม่ควรเก็บครับมนุษย์ขับเคลื่อนด้วยอาหารและอากาศเราไม่ได้ขับเคลื่อนโดยกระเป๋าหลุยเราไม่ได้ขับเคลื่อนโดยลัมโบกินีเราไม่ได้ขับเคลื่อนโดยคฤหาสน์หลังใหญ่อันนั้นมันเป็นปลายเหตุครับแต่ปัจจัยพื้นฐานเนี่ย อาหารสัก2มื้อต่อวันเนี่ยคุณทำได้ไหม คือการดำรงชีวิตนะครับมันต้องคิดเป็น คือถ้าเราคิดเป็นเราโตได้การปลูกต้นไม้คุณต้องมีปัจจัยพื้นฐานคือดิน ถ้าดินดีคุณปลูกอะไรก็งาม กินแกงเขียวหวานไก่มะเขือติดซอกฟางขาดทะเล ลงบนพื้นประเทศไทยมันก็ขึ้นเพราะหนึ่งดินเขาดีประเทศเราคือดินดีที่สุดนะครับประเทศไทยคือด้ามขวานเนี่ยดินดี นะ แล้วก็ที่สำคัญคือน้ำมี ถ้าดินดีน้ำมี โอกาสที่พืชจะโตได้เนี่ยสูงแล้วนะครับ ที่3ตัวแสงคือทำให้เกิดความชื้นความร้อนสัมผัสการถ่ายเทอากาศดังนั้นแล้วเนี่ยการจะทำเกษตรรู้สัก3เรื่องพอ คุณไม่ต้องไป ผสมเกสรตัดข้ามสายพันธุ์กลัวมันเป็นตัวผู้ตัวเมียไม่ต้องกลัวนะครับคุณทำ3เรื่องให้ได้ยังไงก็ได้ลูก 1. พัฒนาดินดินไม่ดีทำ EM ยังไงพัฒนาดินยังไง ห่มดินยังไงไปเรียนใน YouTube มันมีเยอะนะครับคือ1คือซ่อมดินให้ได้ดินเหนียวซ่อมให้เป็นดินร่วนได้ไหมได้เติมทรายนะครับดินทรายทำให้เป็นดินร่วนได้ไหมได้เติมฮิวมัสเติมใบไม้แห้งเติมมูลวัวนะเติมขี้ไก่แกลบสารพัดมีวิธีแก้หมด EM พอด1ไปเรียนรู้นะอย่าเป็นนักสร้างปัญหาแต่คุณต้องลดปัญหาเกษตรกรชอบเป็นนักสร้างปัญหาแล้วคนที่เรียนรู้อะไรใหม่ๆก็ไม่น่าตั้งใจเรียนคือพอดูคลิปผมปุ๊บรีบโทรถามรีบโทรถาม เรียนรู้ก่อนนะครับเพราะบางเรื่องเนี่ยไม่สมควรตอบเลยก็ต้องมานั่งตอบเหนื่อยก็เลยขอทำคลิปสั้นๆปลูกโกโก้ปัญหาโลกแตกให้หมดเลยนะจะได้ไม่ต้องถามอีกนะครับก็อยากรู้ก็ดูคลิปเอานะปลูกแบบไหนปลูกได้แล้วนะรู้เรื่องดินแล้วนะรู้เรื่องดินรู้เรื่องน้ำรู้เรื่องแสงแสงไม่พอเป็นลูกไม่เป็นนะครับแต่มันจะไม่ดกหรอก นะครับเราก็ต้องคอยตัดแต่งแสง เอาไป ปลูกแซมได้ไหมมันแซมได้หมดนะครับดูฉากข้างหลังผมช่วยมองมาชัดๆว่าในป่าของผมเนี่ยมีต้นอะไรบ้าง ผมไม่ได้ปลูกพืชเชิงเดี่ยวนะฉากของผมก็จะเป็นเนี่ยรกๆนี่แหละก็ทำให้เห็นว่า มันไม่ได้ปลูกโกโก้ปลูกโกโก้ผมแล้วก็เถิบไปหน่อยก็เป็นต้นพริกนะเนี่ยตรงโคนก็เป็นต้นพริกถ้าไปมองตรงนี้ก็จะเป็นสับปะรดนะติดกับต้นโกโก้เป็นสับปะรดก็เถิบไปหน่อยเป็นต้นพริกก็เถิบไปหน่อยเป็นทุเรียนเทศนะครับก็เถิบไปนิดนึงเป็นต้นทุเรียนนะข้างหลังต้นมะพร้าว ให้เห็นว่า รอบต้นโกโก้เนี่ยปลูกอะไรก็ได้ปลูกได้หลากหลายคุณไม่จำเป็นจะต้องมาปลูกตามที่นักวิชาการสอนเลยไม่ต้องเลย ลองทำให้มันง่ายดูนะบางคนแบบต้องมาถามว่าขุดหลุมลึกเท่าไหร่ อ่ะเอา50เซนคูณ50เซนแค่คุณเอื้อมมือ แค่คุณเอื้อมมือไป ขุดจอบเนี่ยนะครับหลุมขนาด50เซนคูณ50เซนนะ คุณใช้เวลาขุด ครึ่งชั่วโมงก็ไม่เสร็จนะ แต่ถ้าเราเอาหน้าดินมาปลูก แป๊บเดียวแค่นั้นแหละครับ ใช้จอบถากสัก 4-5 ครั้งขุดแค่จอบเดียวนะครับประมาณ 10-15 เซนก็คือหน้าจอบขุดปุ๊บปลูกเลย เพราะพืชมันหากินผิวดินต้นเล็กๆมันจะหากินผิวดินคุณไปดูต้นไม้ในป่ามีใครไปปลูกมันไหม มีใครไปปลูกมันไหมมันไม่มีนะครับต้นไม้ที่มันขึ้นเนี่ยนกไปกินก็หล่นค้างคาวไปเอามาก็หล่นแล้วเขาก็อยู่ใบไม้ร่วงทับกันทับกันหลายๆหลายๆปีฝนตกปุ๊บเกิดความชื้นสัมผัสไม่ต้องปลูกเลยงอกขึ้นมาเฉยแหมมันหน้าด้านในต้นไม้ เห็นไหมครับเห็นความง่ายของธรรมชาติไหมแล้วไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันมาก มนุษย์เกิดมานี่มีเวลาสั้นเหลือเกิน100 ปีต้นไม้อยู่เป็นพันปีนะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าพยายามเอาตัวเองไปอุตริเหนือวิชาเหนือธรรมชาตินะครับพยายามผสมข้ามสายพันธุ์สายพันธุ์โน้นสายพันธุ์ผมพัฒนาพันธุ์ได้ดีกว่านั้นผมทำได้ดีกว่านี้ ธรรมชาติเขาคิดค้นสายพันธุ์อยู่แล้วครับอันไหนที่ ไม่ได้รับความนิยมมันก็จะลดกันไปเองคือมนุษย์เนี่ย บริโภค การบริโภคก็คือการคัดสายพันธุ์ที่ดีที่สุดนะครับไม่ต้องเข้าห้องแลบเลย อะไรที่อร่อยดีมีประโยชน์มนุษย์ก็จะกินมาเรื่อยๆกินมาเรื่อยๆนี่คือการคัดสายพันธุ์ที่ดีที่สุดจากนั้นแล้วเนี่ยลองมากินผักบ้านๆดูบ้างนะครับใบเหลียงอย่างเงี้ยมันปลูกได้นาน ผักชะอมมันปลูกได้นานปลูกทีแล้วเก็บเกี่ยวตลอดชีพนะครับมะม่วงหิมพานต์ยอดมะม่วงหิมพานต์สตออย่างเงี้ยนะไอ้ผักติ้วผัก กระตองหลายๆอย่างที่ มันมีอยู่ในพื้นบ้านอ่ะนะอย่าไปตามจะกินแต่แครอทอย่างเดียว คือมันต้องมีความหลากหลายนะคือต้องเข้าใจว่าเกษตรคือความหลากหลายก่อนไม่ใช่ตั้งหน้าตั้งตาแต่ปลูกแต่ปาล์มก็ปาล์มยางก็ยางอ้อยก็อ้อย ข้าวก็ข้าวข้าวโพดก็ข้าวโพดแล้วก็ เนี่ยก็เครียดกันอยู่ทุกวันเนี้ยนะครับแล้วก็ไปโทษรัฐบาล ไม่ต้องโทษนะ ใครเป็นนายก ก็เหมือนเดิม นะครับ ผมไม่ได้เกี่ยวกับสีไหน นะผมแค่บอกว่าไม่ว่าใครจะเป็นนายกไม่ว่าจะมาจากต่างประเทศกลับมาเป็นหรือไอ้คนที่อยู่ไม่ยอมออก ก็ไม่ได้ช่วยเกษตรกรหาเงินหรอกนะครับมีแต่กดเรานะครับให้เราแย่ลงไปเรื่อยๆแย่ไปเรื่อยๆแย่ไปด้วยอัตราเงินเฟ้อแย่ไปด้วยการบริหารประเทศสุดท้ายก็จะเก็บภาษีแล้วก็ประชาชนก็ค่อยๆตายและกลัวที่จะมีความสุขกลัวที่จะมีความสุขกลัวที่จะมีลูกมีหลานเราก็จะเป็นประเทศที่มีผู้สูงอายุมากขึ้นและนี่เป็นปัญหาที่น่ากลัวมากฉะนั้นแล้วเนี่ยปลูกโกโก้ก็ต้องคิดเป็นก่อนผมก็จะทำให้เนี่ยคิดเป็นนะครับ ข้อ3โกโก้ชอบน้ำไหม บอกเลยว่าชอบครับโกโก้เป็นพืชร้อนชื้นถ้ามีน้ำน้อยอย่าปลูกเลยไม่คุ้มนะครับอย่าไปเชื่อนักวิชาการว่าทนแล้งได้นะครับลองไปตากแดดดูตายเหมือนกันหมดนะครับตายก็ต้องซื้อต้นใหม่อีกนะอย่าให้เขาต้มตุ๋นได้นะครับสำหรับคนที่จะปลูกโกโก้คุณต้องทำระบบน้ำนะของผมอยู่ภาคใต้โชคดีนะครับชุมพรประตูภาคใต้ตั้งแต่ชุมพรลงไปนะครับตั้งแต่ประจวบลงมาชุมพรฝนตกชุกทั้งปีครับปีหนึ่งมันตก8 เดือน ฉะนั้นแล้วเนี่ยเรื่องระบบน้ำไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่แต่ช่วงหน้าแล้งก็เอาเรื่องเหมือนกันนะครับแต่โกโก้ถ้าผ่านได้1 ปีไปแล้วเนี่ยต้นแข็งแรงครับไม่ต้องกลัวครับสบายใจได้ นะครับ ข้อที่5นะเรื่องของการปลูกแซมกับพืชตัวไหนได้ แซมได้ทุกตัวแหละนะครับไม่มีใครห้ามเลยแล้วก็ไม่ต้องไปอุตริปลูกในแปลงนะปลูกแค่2อย่าง เราชีวิตหนึ่งอ่ะกินสองอย่างนะตอนเช้าไข่ดาวตอนเย็นไข่เจียวตอนเช้าไข่ดาวตอนเย็นไข่เจียวเบื่อไหม ร่างกายมันก็เบื่อครับมันก็อยากกินหลากหลายตอนเช้ากินแตงโมตอนเที่ยงอยากกินฟักทองตอนเย็นอยากกินฝรั่งตอนเช้าอยากกินกาแฟตอนเที่ยงอยากกินโกโก้ตอนเย็นอยากกินโจ๊กมนุษย์คือความหลากหลายคุณทำตัวเองให้มีความหลากหลายคือผืนดินของคุณต้องมีความหลากหลายคุณอย่าไปปลูกพืชเชิงเดี่ยวเพราะปลูกเชิงเดี่ยวยังหาคนที่ประสบความสำเร็จอย่างสูงสุดกับพืชเชิงเดี่ยวไม่มี และไม่ยั่งยืนคุณก็จะต้องไปตายกับเคมีมากขึ้นพ่นมากขึ้นฉีดมากขึ้นคนจ่ายเงินก็คือคุณแต่อย่าลืมว่าไม่ว่าคุณจะลงทุนเรื่องเคมีเท่าไหร่ก็แล้วแต่ ผลิตผลของคุณข้าวของคุณที่คุณลงทุนเคมีลงปุ๋ยไปราคาไม่ขึ้นนะครับแต่เคมีปุ๋ยขึ้นเอาขึ้นเอาไม่มีใครว่านะ อันนี้เกษตรกรก็ไม่เข้าใจถ้าคุณ ไม่ต้องเครียดนะคุณก็แค่ผลิตเองไง คุณก็ไม่ต้องซื้อก็แค่นั้นเองแค่ไม่ซื้อคุณก็มีความสุขแล้วนะครับวันนี้ที่เรา ทุกข์กันเพราะเราซื้อมากเกินไปเดี๋ยวเราไปซื้อรถถังซึ่งเราก็ไม่รู้จะมาทำยังไงนะเอามาเป็นพิพิธภัณฑ์ปลา เอามาซื้อเรือดำน้ำไม่รู้ซื้อมาทำไม ผมก็ไม่เข้าใจก็เป็นการบริหารเขาอาจจะมองไม่เหมือนกันนะรถถังอาจจะเอามายิงประชาชนก็ได้ถ้าเกิดจะไปประท้วงเรียกร้องสิทธิ์นะครับในความอยากมีท้องปากท้องที่ดี แต่ไม่ต้องทำเรื่องนั้นหรอกครับ ทำบ้านตัวเองอยู่ในบ้านไม่ต้องไป ยกนิ้วให้ใครนะไม่ต้องดันด้นไปกรุงเทพรถก็ติดนะอยู่ในบ้านบ้านนอกไม่ต้องดันด้นไปกรุงเทพ แล้วก็คำว่าประชาธิปไตย ถ้าคุณทำให้ที่บ้าน มีความหลากหลายในสวนนั่นนะครับ อธิปไตยทางการเกษตรมีกินดีกว่านะ ก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องของ บ้านเมืองจนเกินไปจนลืม ตัวเองนะครับก็คือถ้าเรามีอิ่มมีกินเพื่อนเรามีอิ่มมีกินนี่คือระบบเศรษฐกิจที่ดีโดยที่ไม่ต้องมีสสสวนะโดยที่ไม่ต้องมีนายกก็ได้นะครับก็ทำตัวเองให้มีกินซะก่อนนะแล้วค่อยไปช่วยคนอื่นเขาคือช่วยเขาก่อนคือไม่ใช่เอาเวลาไปขวางถนนไม่ใช่เอาเวลาเอาพืชผลไปกองริมถนนอันนั้นไม่ใช่นั่นเป็นเครื่องมือในการต่อรองของระบบเศรษฐกิจทางการเมืองคือเลิกได้แล้วอย่าทำอย่างนั้นเลยคือบ้านเมืองมันชิบหายไปเรื่อยๆนะครับวันนี้ ง่ายๆ เอาตัวเองให้รอดในยุคโควิดไม่อย่าเบียดเบียนใครนะคุณทำตัวเองให้มันมีประโยชน์มีประโยชน์คือไม่เป็นภาระของใครพอนะครับดูแลครอบครัวไม่เบียดเบียนใครความสุขมันมีแค่นี้จริงๆนะครับมนุษย์เวลามันสั้นเราก็ควรจะใช้เวลาให้มันมีประโยชน์มากๆนะครับ อ่ะ สุดท้ายข้อที่7ข้อที่6ก่อนนะปลูกแล้วขายใครกลัวล้นตลาดปลูกแล้วขายใครผมทำมา5ปีตอนนี้ นะก็รับซื้อชัดเจนที่สุดนะในเรื่องของวงการโกโก้นะครับมีกลุ่มแต่ละภาค นะกาญจนบุรีสุพรรณบุรีเพชรบุรี นะครับประจวบชุมพร สุราษฎร์พัทลุงเนี่ยภาคใต้เนี่ยผมมีจุดรับซื้อเกือบทุกจังหวัดแล้วนะครับก็สบายใจได้ในการปลูกไม่ต้องกลัวอีกแล้วคือปลูกมาเถอะนะครับแล้วก็ปลูกเยอะแล้วจะล้นตลาดไหมต้องคิดก่อนนะว่า วันนี้ คนไทยจะเลิกกินทุเรียนไหมคนไทยจะเลิกกินมันสำปะหลังไหมคนไทยจะเลิกกินอ้อยไหมกินน้ำตาลไหมคนไทยจะเลิกกินปาล์มน้ำมันไหมคนไทยจะเลิกกินข้าวโพดกินข้าวไหม พื้นที่เรามีจำกัดจริงๆนะครับ อย่าเป็นคนจิตใจแคบ คิดแต่ได้ของตัวเองนะเรื่องล้นตลาดผมมองว่าโกโก้โอกาสล้นตลาดเนี่ยผมให้ไปอีก 20-30 ปีนะเพราะตอนนี้เนี่ยเพิ่งจะปลูกแค่ เกษตรกรไม่มั่นใจแล้วก็กลัวเท่านั้นเองส่วนผมเดินมา5 ปีผมไม่กลัวอะไรแล้วแล้วก็ลูกค้าผม มีพอสมควรนะครับจนมีจุดรับซื้อถึง10 จุดนะครับแล้วก็มีโรงบีบน้ำมันของตัวเองแบบขนาดเล็กทำได้เกษตรกรทำได้ทุกคนนะครับเพราะผมทำแล้วผมทำให้เห็นแล้วว่าเฮ้ยมันทำได้จริงๆนะครับแล้วก็มีความสุขอยู่กับบ้านช่วงโควิดเขาอาจจะเครียดกันเราก็ไม่เครียดนะครับอยู่กับบ้านนะครับแล้วก็ทำมาหากินนะครับเลี้ยงดูบริวารเลี้ยงดูครอบครัวอย่างมีความสุขครับ ชีวิตมันก็แค่นี้ครับมันสั้นมากนะครับเอาเวลาไปทำประโยชน์นะครับอย่าเอาเวลาไปสร้างโทษให้ใคร นะครับสุดท้ายเลยนะครับ จะซื้อกิ่งพันธุ์ต้นพันธุ์ถูกๆดีๆจากที่ไหน นี่คือตรรกะทางความคิดของ เกษตรกรอย่างแรกนะครับทุกอย่างที่ผมทำมีความเหมาะสมในการค้าการขายทั้งนั้นนะครับต้นพันธุ์ที่ดีถูกๆคุณก็ต้องปลูกเองนะครับได้เวลาเดี๋ยวมันก็จะถูกเองแต่ตอนนี้เนี่ยสินค้าที่มันราคาสูงเพราะ1มีปริมาณที่น้อย2ฤดูการผลิตมีน้อยนะครับจำนวนผู้ปลูกมีมาก สินค้ามันก็เลยราคาสูง และมีคนที่เห็นโอกาสอ่ะปลูกมั่งเห็นมึงทำแล้วรวยกูทำตามอย่างเงี้ยเยอะพอทำตามปุ๊บอ่ะอาจารย์เพาะต้นขายต้นละ50ผมก็เพาะขายแบบอาจารย์เลยผมเอาแค่ต้นละ25ก็พอ แต่ที่สำคัญคือสิ่งที่พรำต่างๆเขาพยายามทำและก็ขาดตรงนี้คือความไว้เนื้อเชื่อใจของเกษตรกรคุณทำต้นละบาทเขาก็ไม่ซื้อเพราะเขาไม่ไว้ใจคุณ แล้วคุณปลูกคุณไปเชียร์ให้เขาปลูกซื้อของผมเองของอาจารย์ป๊อป50ของผม15 บาทเพราะผมขายไม่ออกมาตั้งปีนึงแล้วเนี่ยตั้งไว้เต็มพลามเลยปลูกโกโก้ไม่รู้จะไปไหน ไอคนที่เป็นเหยื่อไปซื้อมา เขาก็ไม่รับรองสายพันธุ์ให้คุณหรอกเขาก็ซื้อกันขายกันตามอำเภอใจ แล้วก็เป็นปัญหาใหญ่ในอนาคตและทุกวันนี้ก็สร้างปัญหาอยู่นะครับสำหรับคนที่ ซื้อไปปลูกครบ3 ปีแล้วแล้วลูกมันเล็กอ่ะรู้สึกยังไงมันขายไม่ได้นะครับ พอขายไม่ได้ปุ๊บก็มาที่ต่างว่านักวิชาการหลอกคุณเขาไม่ได้หลอกอะไรคุณแต่คุณไม่หาข้อมูลและคุณไม่ทำความรู้ ให้มากพอนะครับผมยกตัวอย่างพืชอย่างอื่นก็ได้ไม่ต้องเอาโกโก้นะอ่ะมังคุดนะครับมังคุดเนี่ยเราจะซื้อไหมลูกเท่าหัวแม่โป้งเนี่ยจะซื้อไหม เราก็ไม่ซื้อเขาเรียกว่าลูกดอกก็ขายไม่ได้เนื้อไม่มี โกโก้ก็เหมือนกันลูกเล็กๆเนื้อมันก็เล็กไปด้วยนะครับมันไม่มีเนื้อมันไม่มีเปอร์เซ็นต์แป้งมันเลยเอามาทำสู่กระบวนการทำช็อกโกแลตไม่ได้มันก็เลยไม่รับซื้อฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่าอารมณ์เสียเวลาเอามาขายแล้วลูกเล็กผมไม่รับก็ผมบอกแล้วว่า คุณต้องฉลาดตั้งแต่วันแรกที่คุณลงทุน การเกษตรคือคุณลงทุนนะ50 ปี50 บาทกะระยะเวลา3 ปีผมว่าถูกมากนะครับตกแล้วปีหนึ่งประมาณ15 บาทเนี่ยถูกมาก เดือนละ1 บาทอ่ะคุณลงทุนเดือนละ1 บาทคุณทำได้ไหมบางคนไม่เอาแพงก็ไม่เป็นไรผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ผมเนี่ยทำธุรกิจโกโก้ผมอยากให้ต้นโกโก้ทุกต้นที่ไปจากผม มีลูกโตๆได้กลับมาขายผมจริงๆและผมก็จะได้ทำอาชีพช็อกโกแลตทำอาชีพ บีบน้ำมันโกโก้ขายให้กับกลุ่มลูกค้าของผมอย่างมีความสุขนะครับ อีก 3-5 ปีที่จะ โกโก้จะมาสนับสนุนได้แค่ประมาณสัก 10% นะครับของการบริโภคจริงในประเทศ เรื่องของการส่งออกผมยังไม่มองเพราะว่า ตอนนี้ ที่ผมปลูกของผมส่วนตัวนะ ปริมาณทั้งหมดที่ผมมีประมาณ 500,000 ต้นในกลุ่มสมาชิกที่ เป็นเครือข่ายที่เชื่อมโยงกับผมเนี่ยนะครับที่ไม่เกี่ยวกับภาครัฐเลยนะครับก็มีประมาณ 500,000 ต้นก็ทำกันเองทั้งนั้นนะครับผมไม่เคยไปขอขึ้นสมุดเขียว นะไม่ต้องไปร้องต่อเกษตรอำเภอ เสียเวลาทำมาหากินนะครับปลูกแล้วดูแลแล้วก็เราก็ขายของเราไปเราไม่ไปสร้างภาระให้กับรัฐบาลก็พอแล้ว นะครับรัฐบาลก็ไม่ต้องมาสร้างภาระให้กลุ่มเกษตรกรปลูกโกโก้ก็พอแล้วนะครับส่วนนักวิชาการถ้าเก่ง คุณก็ทำคุณก็ช่วยเหลือเขาให้ได้แล้วก็ ไม่ต้องมาโอดครวญหรือมีการเหน็บแนมในการซื้อผลิตภัณฑ์ซื้อผลโกโก้ในราคาที่เหมาะสมของผม คุณจะซื้อ8 บาท 15 บาทมันอยู่สิทธิ์ของคุณไงแล้วเกษตรกรที่ขาย8 บาท 15 บาทมันก็เป็นสิทธิ์ของเกษตรกรไม่มีใครบังคับส่วนผมจะซื้อ30 บาทแล้วคุณจะมาจากเชียงใหม่มาขายผม30ผมก็ซื้อคุณจะมาจากชลบุรีมาขายผม30ผมก็ซื้อเพราะผมทำแล้วผมมีกำไรผมซื้อ30ไม่มีใครเดือดร้อนเพราะผมมีแต่ความสุขเพราะผมทั้งนั้นเลยแล้วก็เรื่องสายพันธุ์ไม่ต้องกลัวนะครับก็ ซื้อสายพันธุ์ที่ไหนก็ได้ผมไม่ผูกขาด แต่คุณต้องมั่นใจนะ ว่าปลูกแล้วมันออกลูก แล้วปลูกแล้วเนี่ย มันเอามาขายแล้วมันซื้อคุณจริงไหมนะครับวันนี้ผมไปช้อนหลายบริษัทมากนะครับที่เอาแผนการตลาดตื้นๆมาให้เกษตรกรและเกษตรกรหลายคนที่ไม่รู้เท่าทันก็หลงเชื่อแล้วก็ปลูกไปแล้วนะครับแล้วก็ไม่มารับซื้อตามที่สัญญากันไว้สัญญาที่เขียนไว้เป็นโมฆะทั้งสิ้นไม่มาทำอะไรทั้งสิ้นก็หายต้มไปเลย นะครับ ต้องฝากไว้เพราะว่า เกษตรกรเนี่ยเป็นกระดูกสันหลังของชาตินะครับคนจนคือกระดูกสันหลังของชาติคือฐานรากสำคัญถ้าไม่มีเกษตรกรถ้าไม่มีคนจน ร้านสะดวกซื้อก็ไม่รู้จะขายใครนะครับคือถ้าคุณรวยมาก แล้วไม่มีคนซื้อ คุณชนะอยู่คนเดียวเกมมันก็พังฉะนั้นแล้วเนี่ย ต้องให้คนจนหรือคนระดับล่างมีที่ยืนด้วยนะครับวันนี้ที่เขาออกมาเรียกร้องเพราะเขาไม่มีที่ยืนและไม่มีหลายคนที่ไม่สามารถออกมาพูดได้แล้วสื่อสารก็ไม่เป็นอาจจะพูดเพื่อโจมตีเท่านั้นแต่ของผมผมขอ สนับสนุนแง่คิดใหม่ๆนะครับ ไม่ต้องไปประท้วงไม่ต้องเรียกร้องพึ่งพาตนเองนะครับฝึกพึ่งพาตนเองนะครับเป็นแผลคุณไม่ต้องไปโรงพยาบาลหรอกคุณก็ เอาพลาสเตอร์แปะก่อนใส่ยาก่อนทาขมิ้นก่อนปิดแผลก่อนนะครับถ้ามันไม่ร้ายแรงจริงๆนะต้องเย็บเป็น 10-20 เข็ม นะหรือว่า น็อกจนต้องหามเข้าโรงพยาบาลนั้นก็ค่อยว่ากันแต่ พยายามปฐมพยาบาลตัวเองที่บ้านนะเราอาจจะไม่ต้องเป็นเหยื่อของโควิดนะครับเพราะว่าวันนี้เนี่ยอะไรนิดอะไรหน่อยก็บอกว่าเป็นโควิดแล้วนะครับไอสักหน่อยก็โควิด นะเป็นไข้ก็เป็นโควิดคือทุกอย่างมันตีเป็นโควิดไปก่อนเพื่อจะให้เกิดความกลัวเศรษฐกิจจะได้พังแล้วก็จะฟื้นไม่ได้คนจนพอคนจนไม่มีตังค์ระดับล่างไม่มีตังค์เราก็ไม่มีสิทธิ์มีเสียงคือแรงที่จะไปก็ไม่มีก็ปกครองง่ายมันเป็นหลักการคิดง่ายๆ แล้วก็อย่ากลัวโควิดจนเกินเหตุนะครับ ให้ติดตามอย่างมีสติเพราะโควิดก็คือไวรัสที่มนุษย์ เขาเรียกผสมกันมาข้ามสายพันธุ์กันมา HIV อีโบลาเข้ามารวมกัน ให้สังเกตว่าประเทศที่จะเป็นเครื่องมือเขาก็คือประเทศที่ไม่รู้เทคโนโลยีเราจะต้องซื้อวัคซีนโน้นวัคซีนนี้แล้วเราก็มาทะเลาะกันนะครับคือคุณต้องรีบฉีดวัคซีนอย่างง้นอย่างนี้ สุดท้าย ฉีดมากก็ซื้อมากถูกไหม ซื้อมากใครล่ะได้ประโยชน์กับวัคซีนคุณก็ไปดูมีกี่บริษัทและฉีดเสร็จปุ๊บมีพาสปอร์ตอีกถ้าฉีดยี่ห้อนี้เข้าประเทศนี้ไม่ได้ฉีดยี่ห้อนี้เข้าประเทศนี้ไม่ได้ ผมมองตามหลักความเป็นจริงไม่เอ็นเอียงด้านใดนะครับผมมองว่ามันเป็นเกมธุรกิจกับทั้งสิ้น ฉะนั้นแล้วเนี่ย คนไทยก็อย่าไปเดือดร้อนเพราะว่ามันมีอีกตั้ง200กว่าประเทศที่กำลังเดือดร้อนอยู่ นะครับเราอยู่ให้ร่มๆสบายๆดินดีน้ำดีแสงมีอุดมสมบูรณ์ เงินทองเป็นมายาข้าวปลาเป็นของจริง เป็นคำพูดของ อาจารย์ยักษ์ดร.วิวัฒน์สัจจกำธรซึ่งผมก็จำมาตลอดนะครับวันนี้ข้าวปลาคือของจริง นะทิ้งท้ายให้คิดนิดนึงนะครับวันนี้ให้เงินทุกคน100ล้านนะครับ แต่ว่าให้100ล้าน เอาไปอยู่ ที่ ป่า อุทยาน นะแก่งคอย ไปอยู่คนเดียว กับเงิน100 ล้านไม่ต้องเจอผู้คนเลย นะครับลัมโบกินี่ก็เอาไป กระเป๋าหลุยก็เอาไปไปอยู่ในป่าคนเดียว นะ มีเงิน100 ล้านคุณคิดว่าคุณจะมีชีวิตรอดไหม ตอบเลยครับไม่รอดเพราะเงินเป็น100 ล้านเวลาไปอยู่ในสถานการณ์อย่างนั้นมันกินไม่ได้ แต่วันนี้ถ้าผมให้ใหม่ ให้ข้าวสารถังหนึ่ง ไฟเช็คอันหนึ่งหมูเค็มสัก3 โล แล้วก็ไปอยู่ในป่านะมีดพระสักอันหนึ่งสักด้ามหนึ่ง คุณคิดว่าคุณจะมีชีวิตรอดไหม นะครับ ฝึกช่วยเหลือตัวเองกลับมาสู่สามัญถ้าแก๊สแพง เรามีคาร์บอนฟรีเนี่ยนะครับจากต้นไม้เนี่ย ก็หุงฟืนกันบ้างนะพอหุงฟืนคุณก็จะได้ขี้เถ้ามาไล่แมลงนะครับ ก็ถ้าแก๊สแพงก็ลดการใช้แก๊สนะ แค่นี้ ต่อให้รัฐบาลขึ้นถังละ 2,000 ก็ไม่เดือดร้อนครับเราก็ใช้สิ่งที่เรามีกลับมาใช้ไม้ฟืนดู นะครับอาหารถ้าไปซื้อในร้านสะดวกซื้อแล้วมันหมดแล้วมันขาดต้องไปแย่งซื้อต้องไปต่อแถวก็ผลิตเองปลูกเองแม่งเลย พริกปลูกเองทุกอย่างที่ต้องกินปลูกเอง แค่นี้แหละครับชีวิตนะคลิปนี้ผมคิดว่าเคลียร์นะผมต้องการให้เคลียร์ความคิดก่อนมาปลูกโกโก้แล้วก็ไม่จำเป็นต้องปลูกแต่โกโก้เพราะมนุษย์มันกินหลายอย่างนะครับปลูกหลายๆอย่างนะครับ สร้างความมั่นคงหลายๆทางนะอย่าเลือกทางใดทางหนึ่งครับปลูกหลากหลายนั่นคือทางออกของเกษตรกร นะครับ ถ้าดีฟังแล้วได้แนวคิดมีประโยชน์แชร์ไปเถอะมันได้บุญจริงๆนะผมก็ไม่รู้จะช่วยยังไงผมก็ช่วยให้คิดเป็นดีกว่านะครับเกษตรกรยุคใหม่ต้องคิดเป็น ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์มันยิ่งกว่าไปทำบุญครับการให้ปัญญาคนนะวันนี้คิดเป็นก่อนแล้วคุณจะมีความสุข นะครับแต่ถ้าคิดไม่เป็นทุกข์ทั้งชีวิตครับลาไปก่อน สวัสดีครับคิดเป็นกันนะคนไทย